ครับครับสวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็มา ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับของเซียนนาดีนะครับ เพราะว่า เริ่มเฮ็ด หวยนะครับชุดรัฐบาลไทยนี่ เริ่มแรกนะครับเซียนนาดีสิคำนวณสูตรชุดเต็มออกมาก่อนนะครับจั่งค่อยสิมาคัด ให้พี่น้อง FC เฮานะครับ ครับนี่คือชุดเต็มนะครับ ที่ ผ่านๆมานะครับ ที่เคยทำ ตัวเลขมานะครับเนาะ นี่คือชุดเต็มนะครับ ครับนี่คือชุดเต็มนะครับ เอาให้พี่น้องเข้าเบิ่งชุดเต็มก่อนนะครับเนาะ เอาชุด คนละสูตรนะครับ ครับพี่น้อง FC ครับแคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้นะครับเด้อนี่คือชุดเต็มนะครับ ชุดรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ 16 ตุลาคมใกล้แล้วนะครับมื้อนี้ก็วันที่ 10 13เนาะครับเนาะ13นะครับ เดี๋ยวสิเขียนไว้งวดประจำวันที่ก่อนนะครับเนาะ 16 ตคนะครับ2566นะครับ ครับนี่คือสูตรเต็มนะครับ สูตรนี้นะครับของเซียนนาดีนะครับหลุดยากนะครับ ก็บ่แม่นว่าให้พี่น้องเฮา เอาไปลุ้นเบิดทุกตัวนะครับเด้อนี่สำหรับตัวเลขแนวทางเท่านั้นนะครับ แนวทางเด็ดๆนะครับถามมาหลักหนึ่งนะครับพี่น้อง FC ครับ ถามมาหลักหนึ่งนะครับก็จะมี10 19 18 17 16นะครับ ถามมา2นะครับก็จะมี20 29 28 26 20 29 28 27 26นะครับ ก็สิไล่ลงมาฮอดหลักห้าเนาะครับพี่น้อง FC ครับ ครับเพื่อพี่น้องมีแนวทาง จากทางอื่นเนาะครับเนาะมาเบิ่งมาเทียบ ถ้าได้เลขจากสำนักอื่นหรือว่า เลขมีที่มาของเจ้าของนะครับเฮามาเทียบใส่ได้นะครับ ตัวเลขที่มีอยู่แค่1 2 3 4 5 5หลักนะครับ ก็สิติดตัวใดแน่นะครับมีโอกาสอยู่ในนี้เนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้นะครับชุดเต็มนะครับ เอาจิมพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่ง ชุดฟันธงนะครับของเซียนนาดีนะครับเด้อ ครับ เป็นหยังคือว่าชุดฟันธงนะครับพี่น้อง FC ครับ คือว่าตัวเลขนะครับเซียนนาดีคำนวณออกมา ตั้งแต่เริ่มมือหวยออกนะครับจนกระทั่งขณะนี้นะครับ เฮานะครับเฮาก็มาจับชุดอยู่ในนี้นะครับเนาะมีรอบนี้นะครับมันมี2882นะครับเป็นที่แปลกนะครับเพราะว่าตัวเลข มาชนกันนะครับเฮ็ดออกมาได้ตัวเลขมาชนกันแล้วก็ มันมี2882นะครับอันนี้คนละสูตรเด้อครับเด้อ อันนี้สูตรลูกศรนะครับสูตรลูกศร สูตรนี้นะครับ รอบออก64เนาะครับเนาะก็เข้านะครับเข้าตรงๆนะครับ64นะครับ อีกอย่างหนึ่งกับ เวลามันมีเวลาหลายนะครับคำนวณหวยรัฐบาลไทยบ่คือคำนวณหวยลาวนะครับ ครับมันก็มีอยู่2882เนาะครับเนาะตัวเลขส่วนกันนะครับ ครับสูตรที่1นะครับสูตรลูกศร สูตรที่2นะครับ สูตรตัวเลขในตารางนะครับ สูตร6ตัวนะครับตัวเลข6ตัวแล้วก็มาประกบกันเวียนกันนะครับ แล้วเรามาเทียบเบิ่งอยู่ในนี้เนาะพี่น้อง FC ครับ เรามาเทียบเบิ่งอยู่ในนี้นะครับ ครับหลังจากนี้นะครับเซียนนาดีก็สิเอามาคัดนะครับ คัดออกแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเราต้องมาคัดใส่ ในสูตรเต็มนะครับสูตรนี้นี่ ถ้าบ่มีอยู่ในนี้นะครับพี่น้องบ่มีโอกาสถูกเด้อครับเด้อตัวเลขได้มาแต่ไสก็อย่านะครับ สิบ่มีโอกาสถูกนะครับ เอาบัดนี้ ขออนุญาตจับคู่ให้พี่น้องเฮานะครับ ครับ28นะครับเนาะ28นะครับตัวเด่นอยู่ในนี้นะครับเด้อ ตัวเด่นอยู่ในสูตรนี้นะครับ มันมี28นะครับ คัดออกมาจากนี้นะครับ คัดออกมาจากนี้นะครับ28แล้วก็57นะครับพี่น้อง FC สูตรนี้นะครับ11นะครับ บ่มีนะครับ ส่วนสูตรตารางนะครับ เลข3คู่นะครับแต่ว่าเป็นเลข6ตัวนะครับพี่น้อง FC เลข3หางนะครับอยู่ในสูตรตารางนะครับเราก็มาวิ่นกันนะครับเนาะก็มี69ไม่มีนะครับแต่ว่ามี92นะครับ มี92อันนี้ก็92ครับ ครับก็ได้แล้ว3คู่นะครับ ได้เลขแล้ว3คู่นะครับ71นะครับ71มีบ่ มีนะครับเด้อในสูตรนี้นะครับ สูตร ลูกศรนะครับพี่น้อง FC ต้องเข้าใจนะครับ บ่แม่นว่าสิจับเวียนกันแต่เท่านี้ เลขออก22ก็ได้เด้อพี่น้อง FC 88ก็ได้นะครับ อันนี้71ก็ได้นะครับ51ก็ได้นะครับแต่ว่า51บ่มีนะครับ ก็มี17นะครับเนาะ ครับ เซียนนาดีสิเฮ็ดออกมาอยู่ลักษณะนี้นะครับประจำนะครับ เพราะว่าเลขที่เคยเด็ดๆดังๆมา เซียนนาดีสิให้แค่บ่เกิน4คู่นะครับ ให้พี่น้องเฮาบ่เกิน4คู่นะครับ51บ่มีนะครับ51ไม่มี ในสูตรบ่มี51นะครับตัดออกไป71มีนะครับ17นะครับ ครับแล้วก็82สูตรตารางสี่เหลี่ยมก็มีนะครับเนาะนี่คือสูตรตารางสี่เหลี่ยม82นี่ก็มี มาคือกันนะครับ ก็เลยสิจับคู่นะครับ62นะครับ62มีนะครับเอารอบนี้มี5คู่นะครับเนาะ ครับมีตัวเลขอยู่แค่5คู่นะครับ ครับหลังจากนี้แล้วนะครับก็จะมาคัดลงให้พี่น้องเฮา นะครับก็จะมีอยู่5คู่นะครับ เอาใส่เหลี่ยมไม้รถเนาะพี่น้องมันจังค่อย เบิ่งง่ายนะครับอันนี้มันตามสูตรนะครับเนาะเลขตามสูตร16 ตุลาคม 2566รัฐบาลไทยนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ครับ เลขวิ่งเนาะครับเนาะเซียนนาดีนะครับที่ขอเป็นตัวเน้นๆนะครับที่วิ่งนะครับวิ่งนะครับ วิ่งนะครับ วิ่ง9กับ2นะครับ วิ่ง9กับ2นะครับ ครับจับคู่นะครับ จับคู่ก็อยู่ในสูตรนี้เลยพี่น้อง FC ครับสูตรเต็มนะครับคัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มี นะครับ29นะครับ28นะครับ26อันนี้เป็น ชุดคัดเด่นๆออกมาแล้วด้วยครับได้พี่น้อง FC ครับแล้วก็17นะครับ17แล้วก็57ปกติสิมีอยู่4คู่นะครับ ของรอบนี้มี5คู่นะครับ เด่นตัวใดเนาะพี่น้อง FC ครับ เด่น29นะครับ26นะครับ28นี่ก็ เด่นอยู่ครับพี่น้อง FC นะครับ เอาเด่น29กับ26 28 17 57นี่ก็ถือว่า ต้องมีอยู่ในชุดนี้นะครับ ต้องมีเขาเว้นอยู่ในชุดนี้นะครับ วิ่งนะครับ วิ่ง9กับ2นะครับ เอาพับสูตรแล้วเด้อครับพี่น้อง FC บัดนี้ เก็บสูตรแล้วนะครับ เอาให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับบัด ครับ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับ รัฐบาลไทยนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ของเซียนนาดีนะครับ ครับ ครับ รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะครับ ของเซียนนาดีนะครับ วิ่ง 9 กับ 2 นะครับ เด่นนะครับ มี 29 นะครับ 29 26 นะครับ เป็นตัวเด่นนะครับ ตัวรองนะครับ ก็เป็น 28 17 กับ 57 นะครับ ครับ ตัวเลขมีอยู่แค่ห้าคู่เนาะครับเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเด้อครับเด้อ ของเซียนนาดีนะครับ สิบ่มีอีกนะครับ รอบฟันธงก็บ่มีอีกนะครับ รอบเดียวจบนะครับ <coughs> ครับ รอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮานะครับ โชคหมานไปนำกันกับรัฐบาลไทยนะครับ สิลงว่าแตะลาวพี่น้อง FC รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะครับ ขอให้พี่น้องเฮาเฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันสู่ผู้สู่คนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ